สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง ISUZU เซลปอนพระรามสองนะครับ วันนี้ปอนจะพามาดูนะครับ มาในรุ่น สี่ ประตูนะครับ เกรด Z นะครับ เกียร์ธรรมดา สีขาวมุกนะครับ คันนี้รอส่งมอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันครับว่าคันนี้ลูกค้าแต่งจัดทรงอะไรกันมาบ้างนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าก็มีแต่งนะครับล้อเวลนะครับ เอาตัวยกสูงมาโหลดด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะจัดทรงนะครับ ใส่เป็นยางยูสต้านะครับ โหลดหน้าหนึ่งหลังสองสำหรับคนที่ไม่ชอบเตี้ยมากทรงก็จะออกมาประมาณนี้ เน้นใช้งานได้เลยนะครับ ขับง่ายนะครับ ออกแนวล้อไม่ล้นแล้วก็ไม่ได้เตี้ยมากจนเกินไปนะครับกำลังพอดีเลย อันนี้ด้านหน้านะครับไฟ daylight มีให้ครบแล้ว กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมแบบนี้เลย เดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างกันนะครับ ตัวล้อ อันนี้เป็นล้อเวลนะครับ ชุดแต่งดุมครอบน็อตนะครับ ก็แบบนี้เลย ตัวดุมแดงนะครับ ครอบดิสเบรกสีแดง น็อตล้อสีเงินนะครับ น็อตเดิม สเปคประมาณนี้ อันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับ มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่ด้านหน้า ครบเลย เดี๋ยวเราพาดูรอบๆกันอีกทีนึงด้านข้างประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะพามาดูลายหน้ายางกันด้วยนะครับ อันนี้หน้ายางลายนี้เลยนะครับยูสตาสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อันนี้จะเป็นลายยางของยางยูสตานะครับ ลายจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี Projector นะครับ ส่องสว่างมี Daylight ด้วยนะครับ ด้านหน้ากระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเราพามาดูด้านข้างกันนะครับ อันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับ โหลดเตี้ย จะไม่ได้เตี้ยมากนะครับ ถัดมาเรามาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกรด Z นะครับ มีมือจับจะเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกล้องมองถอย built-in มาในตัวแล้ว กันชนด้านท้ายก็จะเข้ารูปแบบนี้เลยนะครับ เกรด Z นะครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในแล้วนะครับของรถคันนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้า Highlander Cab โฟร์ เกรด Z นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวพวงมาลัยจะมี Multi Function พร้อมระบบ Cruise Control นะครับ ส่วนตรงกลางมาพร้อมหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องมองถอยนะครับ แอร์จะเป็นแอร์ปรับมือนะครับ อยู่ด้านหน้า อันนี้จะเป็นภายในนะครับ คอนโซลจะหุ้มหนังเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในกว้างขวางเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ จะมีแอร์หลังด้วยอยู่ด้านหลังนะครับ พร้อมที่ชาร์จ ยู เอส บี ใครสนใจนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลยครับ